กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ผมจะทำการรีวิวเมืองใหม่ครับผมในโหมด Battle Royale ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ก็มาดูดีกว่าผมว่าเมืองใหม่ในโหมด Battle Royale นี้แต่ละเมืองจะมีความสามารถและมีจุดเด่นในเรื่องไหนกันบ้าง และน่าโดดขนาดไหนก็ไปดูกันเลย และนี่คือลักษณะหน้าตาของแผนที่ในโหมด Battle Royale อันใหม่ครับผม ก็เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับโหมด Battle Royale อันเก่าเนี่ยสังเกตว่าพื้นที่ของตัวเมืองเนี่ยหรือว่าพื้นที่ของด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะขยายกว้างขึ้นมากๆเลย โดยในส่วนของตัวเมืองที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 เมืองตามแผนที่นี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆผมตัวเมืองใหม่ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านของตอนเหนือของแผนที่เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นเราก็มาดูจุดเด่นและก็จุดแข็งของแต่ละเมืองกันดีกว่า ก็มาเริ่มกับเมืองที่1 Downtown โดยเมืองนี้ผมจะเป็นเมืองในขนาดใหญ่ จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีตึกค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญเมืองนี้เนี่ยก็จะมี easter egg อันนึงเนี่ยที่น่าสนใจมากผมก็คือตรงบริเวณกลางของตัวเมือง จะมีอาคารพื้นที่ที่เราสามารถเข้าไปได้ พอเข้าไปปุ๊บ ตรงกลางพื้นที่ของอาคารเนี่ยจะมีเหมือนกับทางด้านของตัว Dance Tech Disco ผมให้เราเนี่ยสามารถกดเพื่อเล่นเพลงได้ก็จะมีประมาณ 4-5 เพลง ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง easter egg ที่อยู่ในเมืองนี้ผมซึ่งในอนาคตก็อาจจะมี quest เพิ่มเติมในเมืองนี้ให้เราสามารถทำกันได้ และด้วยตัวเมืองนี้ผมเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีอาคารเยอะก็เลยทำให้เมืองนี้เนี่ยมีจุดฟาร์มของค่อนข้างดีมากเลยผมไม่ว่าจะเป็นปืนสาย AR หรือว่าปืนสาย SMG LMG เนี่ยปืนนี้ค่อนข้างที่จะหาง่ายในเมืองนี้ ในส่วนของตัวลูกกระสุนแล้วก็ยาเนี่ยก็ถือว่ามีบ้างเป็นช่วงๆผมก็สามารถเดินตามเก็บตามพื้นได้ปกติ โดยสำหรับคนที่อยากจะมาลงเมืองนี้ผมแนะนำว่าการเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมโซโล่เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามีจุดให้เราเนี่ยสามารถแอบได้ค่อนข้างเยอะหรือถ้าเกิดว่ามากันเป็นทีมเมืองนี้ก็น่าโดดเหมือนกันผมเพราะว่ามีจุดฟาร์มเยอะทำให้เราเนี่ยสามารถกระจายฟาร์มและทุกคนเนี่ยสามารถฟาร์มได้แบบเต็มอิ่มโดยคำแนะนำเพิ่มเติมในเมืองนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่นโซโล่หรือว่าเล่นดูโอมา2คนเนี่ยก็ควรที่จะเอาอาชีพที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ผมอย่างเช่นซอมบี้หรือว่าตัว scout อะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อให้เราสามารถเช็คตำแหน่งศัตรูที่อยู่หลังกำแพงได้ก็จะสร้างความได้เปรียบในการยึดเมืองนี้แบบสบายๆและในช่วงท้ายเกมครับผมถ้าเกิดวงเนี่ยบีบมาที่เมืองนี้เนี่ยบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนผมเพราะว่าข้างบนของตัวอาคารเนี่ยเราสามารถจะเอา sniper เนี่ยขึ้นไปแอบได้รวมถึงการป้องกันอะไรเนี่ยศัตรูเนี่ยจะบุกค่อนข้างยากมากเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ยึดเมืองนี้ได้ตอนช่วง late game มาต่อกันเลยผมกับเมืองที่2 Black Market สำหรับจุดเด่นของเมืองนี้ผมจะเป็นเมืองที่อยู่ในไซส์ขนาดกลางที่จะมี easter egg เนี่ยใส่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเริ่มอย่างแรกเลยผมกับตู้สุ่มอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีในส่วนตู้สุ่มอาวุธปืนที่เราสามารถเลือกปืนต่างๆได้ว่าอยากได้ปืนกระบอกไหนก็หาได้จากตู้เหล่านี้เลยรวมถึงตู้สุ่มรถพาหนะต่างๆครับผมอันนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้รถแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถที่จะ spawn ออกมาได้ทันที และที่สำคัญที่สุดของผมใต้เมืองนี้เนี่ยจะมีฐานบัญชาการที่เราเนี่ยสามารถแอบเข้าไปดูศัตรูผู้เล่นคนอื่นได้ โดยในทั้งใต้ฐานบัญชาการนี้ผมจะมี 3 อย่างที่เป็นหัวใจหลักเลย อย่างแรกเลยผมกับตู้เลือกในส่วนของตัวลูกกระสุน ถ้ากับว่าเราสามารถที่จะฟาร์มลูกกระสุนได้เรื่อยๆเลยจากตู้อันนี้ อย่างที่2ครับผมบนแผนที่อันนี้เนี่ยก็จะมีตัวภาพแสดงโชว์มาผมภาพทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ใน map ในการเล่นณตอนนั้นผมทำให้เราเนี่ยรู้จุด spawn ของตัวเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดรวมถึงถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยขับเฮลิคอปเตอร์อยู่เราก็จะเห็นตำแหน่งของศัตรูว่าอยู่ตรงไหนของแผนที่มั่งนั่นเองก็จะสร้างความได้เปรียบในการเล่นมากๆ แล้วก็ภาพทางด้านขวามือผมอย่างที่ 3 ก็คือแผนที่ตำแหน่งแสดงศัตรูรวมถึงพันธมิตรของเราที่อยู่ในเมือง Black Market อันนี้ผมก็จะเห็นตำแหน่งของศัตรูทั้งหมดถ้าเกิดว่าในเมืองนี้ใครที่สามารถยึดเมืองนี้ได้ก่อนลงมาพื้นที่ตรงนี้ได้ก่อนจะสร้างความได้เปรียบมากเพราะว่าจะมีในส่วนตัวอาวุธปืนแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆที่เพียบพร้อมใครที่เล่นแบบเป็นทีมหรือเล่นแบบโซโล่เนี่ยเรียกได้ว่าลงเมืองนี้แป๊บเดียวเนี่ยแทบจะ full เต็มเลยเหมือนกับเมืองลอยฟ้านะ ในส่วนของที่ drop ในเมืองนี้ผมอาวุธปืนเนี่ยมีทุกอย่างเลยจากที่ลิงหาดูผมรวมถึงลูกกระสุนก็มีเกลื่อนกลาดมากรวมถึงตามพื้นที่ที่เป็นถนนต่างๆเนี่ยที่ตามปกติเมืองอื่นๆจะไม่มี drop ของอะไรแต่เมืองนี้ตามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ถนนก็จะมี item ให้ drop สามารถเก็บได้ถ้าเกิดว่าเมืองนี้จะมีอุปกรณ์ที่เราสามารถฟาร์มได้มากที่สุดในส่วนของตัวพวกอาวุธปืนต่างๆในการเลือกลงแผนที่นี้ผมถ้าเกิดจะให้ดีที่สุดเนี่ยลงทั้งแบบ4คน player solo หรือว่าดูโอเนี่ยก็สามารถลงได้หมดเลยผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองถึงที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยมักจะลงมาเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันระดับต้นๆเลยแต่เมื่อเราเนี่ยฟาร์มทรัพยากรมากพอผมเราก็สามารถที่จะใช้พาหนะที่เราได้เนี่ยเคลื่อนที่ไปยังเมืองอื่นๆหรือว่าเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นวงบีบนั่นเองเนาะก็เป็นเมืองเริ่มต้นที่เราสามารถฟาร์มของได้เต็มอิ่ม ต่อมากับเมืองที่3 Shipyard โดยลักษณะของเมืองนี้ผมจะเป็นเมืองท่าเรือก็จะมีโซนแบ่งทั้งหมด3ส่วนด้วยกันจะเป็นเมืองที่มีไซส์ในขนาดใหญ่และมีพื้นที่โล่งกว้างเป็นพื้นที่หลักมาเริ่มกับโซนแรกเลยผมที่เป็นโซนตัวเรืออันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะลงฟาร์มหาของได้ของเนี่ยก็จะกระจายอยู่ในพื้นที่ของตัวเรือผมไม่ว่าจะบนดาดฟ้าหรือว่าข้างใต้ของตัวเรือก็ถือว่าเป็นของที่มีฟาร์มอยู่นิดหน่อยผมจะถามว่าเยอะหรือเปล่าก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะแต่ที่แน่อย่างหนึ่งเลยผมเมืองนี้เนี่ย snipe เยอะมากเดินไปที่ไหนก็เจอแต่ปืน sniper ผมอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุที่เมืองมันเป็นพื้นที่กว้างแล้วก็โล่งค่อนข้างเยอะนะก็เลยมี drop snipe เยอะเป็นพิเศษ ในบริเวณโซนที่2ของผมที่จะเป็นเขตโกดังต่างๆอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเกราะ drop ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปืนพวกสาย AR drop มาค่อนข้างเยอะผมก็สามารถที่จะมาฟาร์ม AR ฟาร์มลูกกระสุนปืนได้บริเวณโกดัง แต่ก็โซนที่3ของผมที่เป็นโซนลานจอดเรืออันนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายนิดนึงผมเพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งมากแต่ข้อดีของโซนตรงนี้ผมก็คือจะมีพวกกล่องเขียวกล่องยาอะไรเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าเสี่ยงมาเก็บของมากในกรณีที่เราเนี่ยสามารถยึดเมืองนี้ได้แล้ว และในส่วนจุดเด่นของเมืองนี้ผมนอกจากมีปืน sniper ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยตัวเมืองก็ยังมีเครนให้เราเนี่ยสามารถขึ้นไปได้แล้วก็สามารถใช้ความได้เปรียบตรงนี้ผมในการแอบส่องยิงศัตรูในกรณีที่วงบีบเข้ามา บอกเลยว่าในช่วง late game เนี่ยถ้าวงบีบเมืองนี้เมื่อไหร่เนี่ยใครที่ขึ้นไปบนเครนได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการชนะเนี่ยจะสูงมากเพราะศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนบีบบังคับว่าให้อยู่ข้างล่างเนอะ แต่เกิดว่าใครที่เล่นสายดูโอหรือว่าสายโซโล่เมืองนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกลงในจุดจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ฟาร์มของพอฟาร์มเสร็จก็สามารถออกได้เลยนะเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีรถให้เราหาได้ค่อนข้างง่ายอยู่ ต่อมากับเมืองที่ 4 Hospital โดยลักษณะของเมืองนี้ผมจะเป็นตึกพยาบาลจะเป็นเมืองที่มีไซส์ขนาดกลาง โดยภายในตัวเมืองนี้ผมต้องเรียกได้ว่ามีการ drop ของทุกอย่างแทบจะอยู่ในเกมแถมอัตราการ drop เนี่ยโคตรเยอะเลยผมในแต่ละชั้นเนี่ยหรือว่าในแต่ละห้องเนี่ยก็มีของ drop เพียบ แต่สำหรับของที่ drop ค่อนข้างเยอะหน่อยผมก็จะเป็นพวกยาแล้วก็ชุดเกราะอุปกรณ์ต่างๆโดยด้วยความน่าดึงดูดของตัวเมืองผม อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ไม่แปลกเลยว่าเมืองนี้เนี่ยน่าจะเป็นเมืองอันดับหนึ่งเลยใน patch หน้าที่คนเนี่ยในการเล่นโหมดโซโล่โหมดดูโอแล้วก็โหมดทีมเนี่ยเลือกที่จะโดดกันเพื่อฟาร์มของในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นวิธีการเอาตัวรอดในเมืองนี้ผมถ้าเกิดว่าจะเลือกเล่นแบบโซโล่หรือดูโอมาเนี่ยก็ควรเลือกคลาสที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ หรือว่าสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ใน1ต่อ1ครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะแอบตามห้อง แล้วก็ล่อศัตรูมาฆ่าได้ทีละคน และสำหรับสาเหตุสำคัญในระดับหนึ่งเลยที่ทำไมคนเล่นส่วนใหญ่ถึงนิยมลงเมืองนี้ก็เพราะว่าเมืองนี้จะมี easter egg ห้องลับวิญญาณตุ๊กตาหมีผม เพราะเมื่อเราทำการเปิดห้องลับนี้ได้เมื่อไหร่จะ drop ของสีส้มที่เป็นเกรด Legendary เนี่ย3ชิ้นส่วนด้วยกัน หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนของอุปกรณ์เสริมใหม่ล่าสุดที่เป็นเหมือนกับตัวแฟลชติดที่ตัวปืน เราสามารถที่จะยก scope มาแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติดแฟลชได้ชั่วคราวผมก็คือตาพร่ามัวมองไม่เห็นเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่งชิงกันมากๆโดยเฉพาะของ Legendary และในส่วนวิธีการเข้าห้องลับ easter egg ตัวนี้เนี่ยพี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะ ใครสนใจก็สามารถย้อนกลับดูคลิปเก่ากันได้เนาะ และด้วยเหตุนี้ผมเมืองนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเมืองที่ต้องวัดใจในการเล่นนิดนึงครับผม เพราะว่าเราต้องสู้กับผู้เล่นคนอื่นค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำ quest ฆ่าผู้เล่นคนอื่นหรือว่า kill อะไรพวกนี้เนี่ยเมืองนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองอันดับแรกๆที่ตอบโจทย์ในการลงมาฆ่าผู้เล่นคนอื่นเลย ต่อมากับเมืองที่5 Wetland โดยลักษณะของเมืองนี้ผมจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่บริเวณแม่น้ำก็โดยรวมสังเกตว่าจะมีพื้นที่ที่เป็นน้ำค่อนข้างเยอะผมแล้วก็ตัวบ้านแต่ละบ้านเนี่ยค่อนข้างมีความห่างกันในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นในการฟาร์มของเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นเมืองที่ฟาร์มแบบต่อเนื่องยากนิดนึงผมเพราะว่าเราต้องเสียเวลาในการเดินจากบ้านหนึ่งไปอีกหลังหนึ่งในส่วนของของ drop ในเมืองนี้ผมตัวปืนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับปกติไม่ได้เยอะมากผมแต่ที่เห็นค่อนข้างเยอะก็คือจะ drop ในส่วนของตัวชิ้นส่วนปืนค่อนข้างหนักครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวซอง magazine scope หรือว่าอะไรกล้องอะไรพวกนี้เนี่ยเมืองนี้จะเห็นค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ และด้วยแนวทางการเล่นของเมืองนี้ผมจะเป็นเมืองที่ในช่วงต้นเนี่ยเราก็สามารถฟาร์มของได้ปกติใครที่อยากจะหลีกเลี่ยงจากเมืองหลักๆ ที่จะเจอกับผู้เล่นเยอะๆก็สามารถโดดมาฟาร์มเมืองนี้ได้ผมเพราะเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีการต่อสู้กันเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่โดดมาเนี่ยก็จะหนีมาจากการเล่นโซโล่เป็นหลักนะสำหรับคนแนะนำที่เล่นแบบโซโล่กับดูโอเนี่ยเมืองนี้ก็ค่อนข้างน่าโดดผมเพราะว่ามีของฟาร์มกำลังพอดีพอดีแต่เกิดว่าโดดกัน4คนเมืองนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่าของเนี่ยอาจจะขาดไม่สามารถที่จะฟาร์มครบหมดทุกคนได้เนอะ ในส่วนของความมันของเมืองนี้ผมในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากผมก็เป็นเมืองแบบดูเฉยๆเอื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าช่วง late game วงบีบมาเมืองนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยบันเทิง แต่ละทีมหรือว่าแต่ละคนเนี่ยจะ cover อยู่ในบ้านเนี่ยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างที่จะตั้งสายแคมป์แล้วก็บุกกันหนักอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเมืองนี้ late game เนี่ยบอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะ และต่อมากับเมืองที่ 6 Ski Town โดยลักษณะของเมืองนี้ผมจะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิภาคของเมืองนี้เนี่ยจะอยู่สูงกว่าเมืองอื่นๆในเขตพื้นที่ของเมืองใหม่ โดยในสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้านหรืออาคารของเมืองนี้เนี่ยแต่ละที่เนี่ยจะค่อนข้างมีพื้นที่ที่ห่างกันไกลอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นในการที่จะวิ่ง cover ไปจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเนี่ยก็มีความอันตรายอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ และด้วยสาเหตุที่เมืองนี้ผมมันมีตึกอาคารที่ค่อนข้างน้อยด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเมืองนี้เนี่ยอาจจะเป็นเมืองที่ไม่ค่อยน่าโดดเท่าไหร่ผมในกรณีที่เล่นเป็นทีม 4 แต่เกิดว่าใครที่เล่นเป็นทีม 1 หรือว่าทีมดูโอ2คน เมืองนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเมืองที่โอเคอยู่ เพราะว่าของเนี่ยจะเพียงพอต่อการเล่นประมาณ 2 คนนะ ในส่วนของอัตราการ drop ไอเทมของเมืองนี้ผมก็ถือว่าเป็นเมืองปกติทั่วไปไอเทมเนี่ยค่อนข้างที่จะคละกันไม่มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษ และเหมือนเดิมว่าสิ่งที่น่าสนใจของเมืองนี้เนี่ยจะเป็นช่วงท้ายเกมครับผม พอนึกสภาพนะถ้าวงบีบมาที่เมืองนี้ เนื่องด้วยตัวเมืองจะเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาเท่ากับว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมันจะมีความสูงความต่ำที่แตกต่างกัน และจะเป็นบ้านบางหลังเนี่ยมันจะอยู่บนภูเขาสูงที่สุดครับผม โดยจะมีบ้านหลังนึงเนี่ยอยู่บนภูเขาสูงสุดเลย ถ้าเกิดว่าช่วงวงบีบใครที่สามารถยึดบ้านนี้ได้เนี่ยคือแบบชัยภูมินี่คือดีเยี่ยมมากครับผม เพราะฉะนั้นเมืองนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับกรณีที่สู้กันท้ายเกมเนี่ยจะค่อนข้างโคตรมันเลยนะ และต่อมาผมกับเมืองสุดท้ายเมืองที่ 7 Border Village โดยลักษณะของเมืองนี้ผมจะเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาหิมะ เป็นเมืองที่จะมีแผนที่ในขนาดค่อนข้างกว้างครับผม แล้วก็จะมีบ้านที่เป็นอาคารเรือนเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเมืองนี้ก็เป็นเมืองหนึ่งที่สามารถฟาร์มหาของได้ดีมาก ด้วยตัวอาคารเยอะ ก็เลยทำให้อัตราการ drop ของหรือว่าของต่างๆที่อยู่ในเมืองนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะตามไปด้วย ในส่วนของของ drop ในเมืองนี้ผมก็เป็นเมืองที่ drop ปกติทั่วไปผมมีปืนค่อนข้างเยอะ มีลูกกระสุนเยอะ มีเกราะค่อนข้างเยอะทำให้เมืองนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่โดดในเล่นแบบ 4 คน เพราะว่าเราสามารถที่จะโดดทีเดียวทุกคนเนี่ยมีของกันครบหมด แต่เกิดว่าเล่นแบบโซโล่กับดูโอนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกที่จะโดดเมืองนี้เหมือนกันนะก็จะหลบมาจากความเสี่ยงที่เป็นเมืองยอดนิยมต่างๆ แนวทางการเล่นของเมืองนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายโซโล่กับดูโอเนี่ยก็ควรที่จะเอาคลาสที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ผมเพราะเนื่องจากว่ามีกำแพงค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นตัว scout เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยตรวจจับศัตรูได้ง่าย หรือว่าตัวซอมบี้ก็โยนซอมบี้ไปให้ซอมบี้เนี่ยหาศัตรูผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในการลงในเมืองนี้เนาะ และในช่วง late game ของเมืองนี้ผมเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นเมืองที่ดีมากเลยผมในช่วงต้นเกมก็ถือว่าสามารถอยู่ได้ยาวๆจนกระทั่งถึงกลางเกมยกเว้นนอกจากวงจะบีบออกแล้วก็ค่อยๆย้ายเมืองได้ เมืองนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเมืองที่มีอัตราการ drop เฮลิคอปเตอร์ค่อนข้างสูง แล้วก็มีพาหนะอื่นๆค่อนข้างเยอะก็สามารถที่จะเล่นได้แบบสบายๆชิวๆเลย แล้วสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมในการเล่นโหมด Battle Royale เวอร์ชัน 5.0 ครับผม ใครที่เล่นโซโล่กับสายดูโอเนี่ยคลาสที่เราเล่นเนี่ยเราก็ควรจะเลือกคลาสที่สามารถเอาตัวรอดแล้วก็เก่งในการต่อสู้แบบ1ต่อ1ครับผม อย่างเช่นคลาสที่เป็นหมวกล่องหนคลาสใหม่ล่าสุดคลาสตัว Scout ที่เอาไว้จับตำแหน่งของศัตรูคลาส Defender ที่เก่งในเรื่องของ1ต่อ1คลาสของตัวโดรนที่สามารถตรวจจับศัตรู1ต่อ1ได้ดีคลาสเหล่านี้เนี่ยก็จะเก่งมากในการเล่นแบบโซโล่แล้วก็ดูโอนะ สำหรับคำแนะนำคลาสที่เล่นกันเป็นทีมผมตัว Scout เนี่ยยังไงก็ค่อนข้างที่จะสำคัญที่สุดแล้วเพราะว่าไว้ตรวจหาศัตรู ลองลงมาอีกอันนึงเลยผมก็คือตัวโดด อันนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากนะในการเล่นทีมเนี่ยอย่างน้อยๆก็ควรจะมีสักคนหนึ่งครับผมที่เอาตัวโดดไปด้วยจะทำให้เราเนี่ยสามารถย้าย position ตำแหน่งของทีมได้ต่อเนื่องนะ หรือว่าในอนาคตผมใน patch หน้าเนี่ยก็จะมีคลาสใหม่ผม Smoke Bomber ที่เป็นคลาสโยนระเบิดควัน อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาตัวจับศัตรูได้ดี ก็จะเหมาะมากสำหรับในกรณีที่เล่นกันเป็นทีม 4 คน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสที่น่ากลัวมากผมเพราะว่าปิดการมองเห็นศัตรูแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเห็นศัตรูได้นั่นเอง และก็คร่าวประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเมืองใหม่ทั้ง 7 เมืองในโหมดของ Battle Royale โดยเมืองแต่ละเมืองผมก็จะมีจุดแข็งและก็จุดอ่อนที่แตกต่างกัน โดยพี่ลิงก็หวังว่าคลิปในวันนี้ผมจะเป็นสาระความรู้ให้กับเพื่อนๆเนี่ยที่นิยมเล่นในโหมด Battle Royale เนี่ยได้เลือกเมืองที่เราต้องการโดดเป็นอันดับแรกครับผมเพราะว่าเมืองแรกๆที่โดดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบในช่วงของกลางเกมแล้วก็ท้ายเกมอย่างมหาศาลเลยนะเพราะฉะนั้นก่อนโดดก็ต้องเลือกให้ดีว่าจะไปเมืองไหนเนาะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ